ใครเป็นแฟน Super Mario The Legend of Zelda Game Boy Nintendo Switch และเกมโปเกมอนต้องฟังทางนี้ เพราะบริษัทเกม Nintendo ของญี่ปุ่น ได้เปิดพิพิธภัณฑ์ เพื่อแสดงให้เห็นประวัติศาสตร์ความเก๋าของ Nintendo ที่โลดแล่นอยู่ในวงการเกมโลกมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ใครทราบบ้างคะว่าจริงๆแล้ว Nintendo ไม่ได้ผลิตเกมคอนโซลเป็นลำดับแรก แต่ผลิตการ์ดเกมหรือไพ่มาก่อน ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ฟูซาจิโร่ ยามาอุชิ ผู้ก่อตั้ง Nintendo ได้เริ่มผลิตการ์ดเกมดอกไม้ หรือฮานาฟุดะ ถัดมาก็ได้เริ่มผลิตการ์ดเกมสไตล์ตะวันตก เพื่อส่งออกโดยเฉพาะ โดยที่ไม่ได้คาดคิดว่าการ์ดเกมเหล่านี้จะได้รับความนิยมในญี่ปุ่น ถัดมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ Nintendo ได้เริ่มผลิตจอแสดงภาพเพื่อส่งออก ถัดมาก็ได้ร่วมมือกับบริษัทมิซูมิชิ เพื่อผลิตระบบวิดีโอเกมขึ้นมา กลายเป็นวิดีโอเกมที่ใช้เล่นในบ้าน ชื่อว่า ที วี เกม สิบห้า และ ที วี เกม หก หลังจากนั้นได้มีการพัฒนาเกมของบริษัทอีกมากมาย ต่อมาในปี สองพัน เกมบอยของ Nintendo ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และมียอดขายรวมกว่า หนึ่งร้อย ล้านเครื่อง ปัจจุบัน Nintendo มียอดขายวิดีโอเกมไปแล้วมากถึง ห้าพัน ล้านเครื่องทั่วโลก ล่าสุดบริษัท Nintendo ตั้งอยู่ที่เมืองเกียวโตของญี่ปุ่น ได้เปิดพิพิธภัณฑ์ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กันในเขตอุจิ ซึ่งภายในจะแสดงให้เห็นความเปลี่ยนแปลง และการพัฒนาเกมในแต่ละยุคสมัย เปิดให้เข้าชมอย่างเป็นทางการแล้วในวันนี้ ซึ่งกระแสการได้รับความนิยมของเกม Nintendo ทำให้ผู้เข้าชมบางส่วนต้องรอซื้อตั๋วนานถึง สอง เดือน เพื่อที่จะสัมผัสกับประวัติศาสตร์ของเกมที่พวกเขาหลงรัก